ตั้ง อ่าตรงแบบเมื่อวานเมื่อวาน
มีมี เอฟ ซี ท่านหนึ่งฝัน
ครับ
ว่าแม่ขอแม่แม่โสระพีอยากมาอยู่จำปาดง
อืม
แม่อยากมาแม่อยากมาแม่อยากมานี่แหละอยากโสระพีโสรดาในความฝันของเขาเขาก็บอกว่าเขาฝันสามครั้งแล้ว เขาก็เลยบอก
อืม
ฝันว่าเราเขาก็เลยระลึกว่า ถ้าขายของได้
ครับ
แล้วสำเร็จทางขายของถ้ามีเงินแล้วจะ ซื้อบ้านให้แล้วก็จะให้ให้ย่านำมา อยู่จำปาดงด้วยอะไรด้วยนี่แหละเขาก็เลยสำเร็จทาง ค้าขาย ก็เลยเขาก็เลยซื้อบ้านให้
ฝันถึงสามครั้งเลยเหรอย่า
สามครั้ง
เออเขาพอเล่าความฝันได้ไหมว่าเป็นยังไง
เขาบอกว่ามีผู้หญิงสองคนมายืนหน้าบ้าน
อืม
ยืนหน้าบ้านแล้วเขาบอกว่า เป็นแม่แม่โสระพีโสรดาเขาบอก
อืม
เขาอยากไปอยู่จำปาดง
ครับ
ทำยังไงถึงจะได้ไป
อืม
เขาก็บอกนี่แหละเหมือน เหมือนเขาแบบส่งว่าอยากมาอยากมา
ครับ
ค่ะก็เลยเพื่อนก็มี แล้วก็เพื่อนบอกว่าถ้าลูกขายของดีดีก็นบนบแต่ว่าแม่โสระพีโสรดาเอ้ยถ้าลูกขายของดีถ้าได้แล้ว
ครับ อืม
ลูกจะซื้อบ้านให้ เขาก็เลยขายสำเร็จในการขายได้ขายของดีมากเขาบอก
ครับ
ที่เพื่อนโทรมา แล้วก็เพื่อน เพื่อนก็เลย ซื้อบ้านให้แล้วก็ให้ย่าทำพิธีมาเชิญมา
อืม
แล้วก็ขึ้น
ครับ
เชิญขึ้นแล้วก็ถวายชุด แล้วก็ถวายนางรำเมื่อวานถวายนางรำค่ะมีสองชุดคือแม่โสระพีกับโสรดาแล้วก็
อ๋อก็เลยมีสองชุดตรงนั้น ย่า
รำเก้าคนเมื่อวานนี้ก็คือรำรำภูไทย
อ๋อ ครับ
เป็นรำภูไทย
ย่าคิดถึงไหมแม่โสระพีโสรดาเนี่ย
คิดถึง
อืม
คิดถึงมากแล้วก็รำเมื่อวานนี้ก็แบบ
อืม
แบบว่าโอ้ตื้นตัน
ครับ
กั้นไว้น้ำตากั้นไว้ข้างในข้างใน ในที่สุดแม่โสระพีโสรดาก็ได้มาอยู่กับปู่ยศสุวรรณ
ครับ
เพราะว่าอยู่กกอกก็จะอยู่กับปู่ยศสุวรรณ แล้วก็ได้มาอยู่กับปู่ปาริจิต
อืม มีความผูกพันเนาะ
มีความผูกพันต่อต่อปู่ปู่ยศสุวรรณก่อนแล้วก็มาปู่ปาริจิต แล้วเพื่อนก็ได้ตามมาจริงๆในความเชื่อของส่วนบุคคลเนาะ
ครับเป็นความเชื่อ
แต่ย่าเชื่อค่ะก็ย่าเชื่ออย่างนั้น ว่าแม่โสระพีโสรดา อยู่ในใจย่าเสมอ
ครับ ผมเองก็เคยเอ่อขอพรท่านนะเอ่อเอ่อตอนนั้นแล้วก็ผมว่า YouTube หลายคนด้วยนะ ย่าชีเนาะตอนนั้นคือที่เรามาแรกๆที่กกอกก็ขอพรขอเอ่อเรื่องยอดซับยอดไลค์อะไรต่างๆแล้วก็มีหลายคนเพราะว่าหลายคนได้
ใช่ใช่กกอก ใช่ ได้
นะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
สังเกตใช่สังเกตในชุดแม่โสระพีโสรดา ตอนอยู่กกอก
อืม
สองตู้ก็ไม่พอ
ครับ
แล้วก็เยอะมากตอนนั้น
อืม
ที่เพื่อนเอามาถวายเนาะเรา
ใช่
เราเราคิดว่าแม่โสระพีโสรดานี่คือ จะมีความผูกพันต่อองค์ปู่
ครับ
ก็เลยก็เลยขึ้นมาอยู่ด้วยกัน
อืม ภาษาไทยเขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับ ลุกขเทวดาเนาะเป็นเทวดาที่อยู่ประจำต้นไม้เป็น แม่โสระพีแม่โสระดา แล้วก็ตอนนั้นจำได้ว่าแม่ย่าชีร้องไห้เนาะ
ร้องไห้ที่เขามาเอาไป
ครับ
มันออกมาข้างในเลยแหละร้องไห้แบบ นี้เลย
ก็ ในที่สุดก็ เชิญท่านมาไว้ที่นี่นะครับ เอฟ ซี ถ้าใครที่ คิดถึงก็
มาได้
มาได้
มาขอพรเพื่อนได้ที่บ้านไม้ทรงไทย ข้างๆกับองค์ปู่ปาริจิตและองค์ปู่ยศสุวรรณนะคะ เพราะว่าเพื่อนอยู่กกอกกับเพื่อนอยู่ใกล้กัน
ที่เราเมื่อวานผมก็มองไป แล้วก็เห็นว่าครบท่านก็อยู่กันครบเลยรอบตอนนี้ คือทั้งพ่อปู่ยศสุวรรณแล้วก็แม่โสระพีโสรดาแล้วก็พ่อปู่ปาริจิต
อ่า
ตอนนี้ก็ครบเนาะ
ครบแล้วตอนนี้ครบแล้วที่มาอยู่มาอยู่ด้วยกันแล้ว
อืม
ก็เมื่อก่อนก็ยังขาดอยู่แต่ใจเราก็คิดถึงอยู่ทำยังไงเนาะไม่โสระพีโสรดาถึงจะได้มา
ครับ ครับ
ก็ได้มาจริง
ตำแหน่งก็เหมาะด้วย อยู่ใต้ต้นค้อ
ๆอ่า ต้นคอ
แล้วก็ตำแหน่งก็ดีเย็นด้วย
เย็นด้วยนั่นแหละเหมาะเหมาะเลย
เมื่อคืนฝันไหม
ก็ฝันแบบแบบฝันฝันแบบดีเลยแหละ
ครับ
อืมฝันแบบดีแบบ มีความสุขแบบเราฝันว่าดีเราไม่ได้อ่า
อืม
จะพูดยังไง <laughs> เดี๋ยวเขาจะว่างมงาย
<laughs> เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ค่ะจะว่างมงาย
ครับ
มาคืนแรกก็ฝันเลย
อืม
เพราะว่าเมื่อก่อนย่าจะฝันประจำอยู่ที่กกอก
ครับ
ว่าจะเห็นฝันเห็นคนสองคนเป็นยายมาหาย่า
อม อ๋อ
ประจำ
ครับ
มาหามาหาย่าประจำ เป็นเป็นชาวบ้านธรรมดา เป็นชาวบ้านธรรมดาก้าวผมมวย
อืม ครับ
เหมือนจะเหมือนเป็นคน ภูไทยสมัยโบราณ
ครับ
แล้วก็ จะจะโมยผมแล้วก็มาหาญาติตลอด
อืม ใส่ชุดสีอะไรเนี่ย
ใส่ชุดพื้นบ้าน
พื้นบ้าน
พื้นบ้าน
อ่า
พื้นบ้านจะมาหาประจำชุดผู้ไทยคือจะเป็นขาวแดงเนี่ยจะเป็นดำแดงขาวแดง
ครับ
ที่ย่าใส่เมื่อวานเป็นเป็นผ้าคามแล้วก็เป็นดำแดงแล้วก็ ขาวแดง
และเพลงที่รำเมื่อวานก็เป็นเพลงภูไทย
เพลงผู้ไทย
เป็นเพลงดั้งเดิมเลยที่เรารำตั้งแต่ตอนนู้นเลย
ดั้งเดิมตั้งแต่อยู่กกอก ตั้งแต่แม่ย่า สื่อว่าต้องเพลงนี้
ครับทำไมต้องเป็นเพลงนี้นะ
เป็นวัฒนธรรมภูไทย
อืม
เป็นวัฒนธรรมภูไทยตั้งแต่ดั้งเดิมมา
ครับ
ก็เลยเอาเพลงนี้มาก็เลยแม่ย่าก็เป็นเผ่าภูไทย
ครับ ย่าชีนี่รำรำตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยคือหัดรำ
ดั้งเดิม หัดรำตั้งแต่แม่โสระพีโสรดาเลย
อ๋อ
แรกๆก็คือรำรำถวายให้แม่โสระพีโสรดา
ครับ
ถึงจะมาต่อปู่ยศสุวรรณคาแล้วก็ต่อมาปู่องค์ปู่ปริจิตร
ครับ
แรกๆก็คือเป็นดั้งเดิมก็คือแม่ย่าโสระพีโสรดา ที่ที่ย่า
ก็ต่อเนื่องมาเรื่อยๆเนาะ
ต่อเนื่องมาเรื่อยๆ
ผมก็เห็นตอนแรกย่าชิอ่ามารำผมก็ขนลุกนะแล้วก็
ขนลุกเมื่อวานนี้ขนลุกแล้วก็เหมือนจะร้องไห้แบบไม่รู้ว่าอะไรมันมัน
ครับ
มันมันมืดมันแต่ว่าเราก็ตั้งสติ
ครับ
รำให้จบ
ครับ ก็คิดถึงเหมือนกันครับผมเหมือนกับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นแหละครับผมเป็นเทวดา
ค่ะ
ผมว่า อย่างที่บอกว่าคือยูทูบเบอร์แล้วก็หลายๆคน เอฟ ซี ต่างๆเนี่ยคงมีเยอะแหละที่อ่ารู้จักแม่โสระพีโสรดา
ค่ะ
ในตอนนั้นแล้วก็ผ่านมาจนถึงทุกวันนี้
ค่ะ
เนาะเอฟซี
ค่ะแล้วก็มี
ก็
มีมีท่านหนึ่งนะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่มาลำ
ครับ
ผู้ชายน่ะแต่ย่าก็จำไม่ได้ที่มาลำถวายเพื่อนนะ
โอ้
ได้นี่แหละ
นานหรือยัง
น่าจะ นานแล้วอยู่กกอก
ครับ
ตอนที่อยู่โดโดแม่โสระพีโสรดาเพื่อนก็มาลำสำเร็จเรื่องนี่แหละได้โชคได้ลาภจากเพื่อน
อืม ครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
เชื่อส่วนบุคคลค่ะก็ก็ไม่ได้งมงายค่ะแต่ว่า
ครับ
ถ้าเพื่อนให้ก็เราก็สาธุเนาะนะคะถ้าเพื่อนให้
สาธุ ครับ
ลูกหลานได้อยู่ได้กิน ก็
ก็ลูกหลานที่อยู่ที่นี่ก็
สาธุ
เอ่อผมว่าก็ก็คนก็ได้กันเยอะอยู่นะครับผม
อ่าได้เยอะ
ประสบความสำเร็จก็ หลายท่าน โอเคครับผม ก็เห็นแม่โสระพีโสรดามาผมก็เลยมาสัมภาษณ์ย่าชีว่า อ่ามีความเป็นมายังไงเนาะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับผม
ค่ะ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
เอาไปเลยจะจ้าต่อ
สวัสดีค่ะ